จ้ะ แฟนไปหาหนูได้ คั่วแล้วได้หม้อหนึ่งพี่น้อง กำลังสิเอียบเกียร์ออกจำหน่าย นี่ผู้ไปหา
ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
หลายแซ่บหลาย กำลังเอียบเกียร์ กระเทียมบ่ใส่บ่
บ่
เพราะว่า
ผู้ลงคนหาผู้ลงคนผู้มักกระเทียม
อ๋อเหรอ หลายคักเด้อจ้ะนี่ อันนี้คั่วแล้วเด้นี่ หม้อโลหนึ่ง หม้อเบอร์ 30เด้นี่ เพิ่นสั่งไว้ประมาณ700-800เงินนะจ้ะ หมดนี่ ไปตากแดดให้เพิ่นออกจำหน่าย
คือหน่อย โอเคนะ
จะไปหาใช้ เดี๋ยว เขามักหมูหน่อยได้เดียวเดียว
ใส่หยังซะ ใส่หยัง
น้ำปลาหยอดใส่หยอดสองหยอดพอ
มันบ่นัว
แล้วแต่เบิ่งกันน่ะ ชิมเบิ่งแล้ว
ได้ที่ไปแบบที่นี่
วางไหน
ว่า
ได้หนูหน่อยต้องหนูกัดเนาะ
<laughs>
ที่ตัวเหรอแก้เลย
แล้วไปนำผู้ใด ไปนำหมู่เจ้าบ่
ไปสามคน
นี่นะ โอ้ จะเสร็จที่ไหน ตรงนี้ไหม
เอาอยู่เรื่องสูงแล้ว ไปแล้วบ่มันอยู่บ่หนาวก็นอนหลับมันบ่
เอาแล้ว เอาแนวมาตาก
เนี่ย ไปหาแนวมาตากกัน
บ่ไป
คั่วได้ที่แล้วก็ตากจ้ะ ตากไว้ บ่มีแมงวัน สะอาดปลอดภัย มุมไกลกัน เพราะว่าสามชั้นพ่อใหญ่ คิดว่า
บ่พอดอก
อย่าสะดามาเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามประสา ชนบทบ้านนอกเฮา
สู้โควิดบ่จักสู้โควิดบ่
ตอนนี้อากาศบ้านเฮาประมาณ14องศาจ้ะ เที่ยงสิบ่ายโมงแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนี่ก็สิตากให้มันแห้งได้จักแดด มื้อเช้าจั่งสิแพ็คไปให้เพิ่นจ้ะผู้เพิ่นสั่งไว้ แห้งแล้วก็สิแพ็คเข้าไปให้เพิ่น สามชั้นเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งชั้น พอบ่หมดบ่ นี่แก้นั่นได้บ่พอมั้ยแก้ ถึงเครื่องมูลตัว
เนี่ย
เออ
เฮ้ย
หมดแล้ว อีกสามตัว แหย่ใส่ไปใส่ได้ไหม เห็นแถวที่สองนี่เจ้าหยับมาอีกได้นี่เออหยับออกกันอีกได้อยู่ เห็นบ่หมดบ่
เสียหนอนใช่
นี่เด้เอาตัวน้อยมาใส่นี่ นี่ก็นาทีหนึ่งค่ะเดี๋ยว เรียบร้อย เดี๋ยวยายมองสิไปตากกลางแดดพุ่นนะจ้ะพูนสิไปตาก พูดมันจังแดด จังแดดดี คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อช่องเขียวขี้เหล็กเด้อจ้า